เดี๋ยวเราจะมาดูภาพกันนะฮะหลังจากที่เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยทรุดลงไปอย่างหนักนะครับเราจะวางเกมกันแบบไหนอย่างไรนะครับมันมีอะไรที่เป็นตัว hidden agenda ไหมหรือยังไงนะฮะ
เออ
ไปพูดคุย
หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบจุดเอาอยู่ไหม
อ่าโอเค
อ่านะหรือว่าจะลงไปได้ถึงจุดไหนเอาละเรามาเอาตัวรอดกับผู้ชายท่านนี้กันดีกว่าค่ะพี่อู๊ดมงคลพ่วงเภตราผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที อยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเป็นยังไงฮะเมื่อวานเจอตลาดหุ้นไทยทรุดลงไปยี่กว่าสิบกว่าจุดใช่ไหมโอ้โหอะไร
เห็นเห็นว่าจะลงนะแต่ว่าไม่คิดว่าจะลงได้ขนาดนั้นนะครับ
อืม
ก็ อย่างน้อยก็ไม่น้อยหน้าคนอื่นนะบางคนอาจจะน้อยแบบคนอาจจะปล่อยให้คนที่อยู่ในตลาดพวกคริปโตเนี่ยลงมาเยอะนะก็อยากลงบ้างนะครับ
โอ้โห
เออคริปโตหนักทีเดียวนะฮะ
เออใช่เอ้าพี่อุ๊ดฮะลองลองมองภาพหน่อยมันมันเกิดอะไรขึ้นมานะครับมันมีอะไรที่มันเป็นจุดจุดสำคัญสำคัญที่เราจะต้องจับตาหน่อยไหมอ่ะในเชิงในเชิงกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยมันจะผวาไงถึงไหนอ่ะ
งั้นเดี๋ยวผมทำให้ดูนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ที่เราเจอกันอยู่ผมขออนุญาตแชร์หน้าจอนะแชร์ไป
อ่า
ครับ
แล้วต้องขออนุญาต
มาแชร์มาแล้วค่ะ
อ่ะ ทำให้ดูนิดนึงว่าพวกเราพวกเราที่อยู่ในโลกนี้เรา เราอยู่เรากำลังเจออะไรกันอยู่นะครับจริงๆเราเจอปัจจัยลบหลายตัวบางคนก็ที่ผมจะบอกก็คือสามสามผู้นำนะครับคุณเฟสนะครับแล้วก็คุณปูตินแล้วก็คุณสีจิ้นผิงเองสามท่านนี้ก็แต่ละคนก็ control ตัวแปรในเชิงลบไว้คนละตัว นะครับโดยเฉพาะยิ่งคุณปูตินนั้นเนี่ย โดดที่สุดนะเพราะตัวแปรตัวนี้ถือว่าเป็นตัวแปรที่ฆ่าตลาดกันเลยทีเดียวนะครับสามคนนั้นไม่ไม่ลด ไม่ลดอะไรกันเลยไม่คือหมายถึงว่าผมใช้คำว่าไม่ลดลาวาศอกคือไม่ไม่ได้ถอย ไม่ได้ถอยให้ตลาดมีช่องว่างในการหายใจเลย นะครับเพราะว่าทุกคนนั้นก็ต่างทำหน้าที่กันขมักเขม้นคุณปูตินก็อยากจะ ลุยกับยูเครน คุณพาวเวลเองนะครับหรือแม้กระทั่งคุณไบเดนเองนั้นก็พยายามจะมุ่งมั่นกับเรื่องของตัวเองอยู่นะครับแล้วก็ตัวคุณสีจิ้นผิงเองก็ไม่ยอมที่จะปลดล็อกดาวน์ประเทศจีนโดยง่าย
อืม อืม
ทั้งหมดทั้งปวง มาสะท้อนมาที่ตัวแปรตัวนี้นะครับราคาน้ำมัน ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจริงๆโลกเราก็เจอปัญหาราคาน้ำมันตั้งแต่ต้นปีมาแล้วนะครับแล้วมาเจอคุณ เรื่องของสถานการณ์ยูเครนอีกทำให้น้ำมันขึ้นน้ำมันขึ้นปุ๊บทำให้เงินเฟ้อกระชากขึ้นไป นะครับอย่างเงินเฟ้อที่เมื่อรายงานเมื่อเมื่อเมื่อวันก่อนนั้นก็ขึ้นเกินคาดมันจะเกินคาดไปอย่างนี้อีกประมาณเดือนสองเดือนครับเพราะว่าช่วงพอเดือนมิถุนายนเนี่ยราคาน้ำมันจะเริ่มจะเริ่มอ่อนตัวลงเมื่อเทียบ year on year นะครับ มันก็จะเริ่มตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยเริ่มจะแผ่วลงนะครับหมายถึง year on year นะครับแต่ยังสูงอยู่ยังคงเป็น เจ็ดเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ เงินเฟ้อยังสูงกดดันให้เฟดเนี่ยทำสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำ คือถูกบังคับให้ขึ้นดอกเบี้ย
อืม
นะครับยังดีนะครับที่คุณพาวเวลหรือว่าหลายคนยังคงมีจุดยืนที่จะเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในการประชุมครั้งหน้านะครับจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เรายืนอยู่อ่าอันนี้เป็นสถานการณ์ล่าสุด นะครับถ้าเกิดมีอีกบล็อกหนึ่งก็คือ recession นะครับ ถ้าคุณขึ้นคุณผ่านอีก step หนึ่งคุณจะเป็น recession นะวันนี้เรายืนอยู่ตรงจุดนี้ทุกคนยืนอยู่ตรงจุดนี้ระหว่างดอกเบี้ยขึ้น นะครับและ recession นะครับยืนอยู่ตรงจุดนี้ถามว่าจุดนี้บางวันก็เบ้ไปทางซ้ายบางวันก็ไปทางขวาแต่ว่ายังไม่มียังไม่มีสัญญาณว่าเขาจะไปฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาแบบชัดๆเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรายืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญมาก นะครับที่สำคัญมากกำไรตลาดหุ้นที่เราเห็นไปแล้วเนี่ยที่รายงานไปแล้วเราจะเห็นแล้วว่าผลกระทบ ของสถานการณ์ยูเครนและเฟดมันปรากฏในงบการเงินของบริษัทในจดทะเบียนตลาดไปแล้วในไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสที่สองอ่ะจะจะมีผลที่แรงขึ้นพูดง่ายๆตอนนี้เราเล็งไปแล้วงบไตรมาสที่สองอ่ะไม่สวยแน่ๆไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยยังพอเอาตัวรอดได้ แต่ไตรมาสที่สองเนี่ยจะไม่ค่อยดีนี่นี่นี่คือภาพใหญ่นะครับนี่คือภาพใหญ่ที่มันกดดันตลาดแล้วมันทำให้สินทรัพย์ต่างๆนานาเนี่ยถูกขาย ทุกคนบอกว่าเงินสดดีที่สุดในโลกนะครับแต่บางคนก็อาจจะโชคไม่ดีนะคือในเรื่องของคริปโตนั้นเนี่ยการที่ stable coin เองไม่ได้มีการ back up ในเรื่องของเงินที่ออกไปทั้งหมดอย่างเต็มอย่างเต็มเต็มก้อนนะมันก็เลยทำให้ตัว stable คนที่ไป stable coin เองนั้นก็ลงรุนแรงหนักเหมือนกันนะครับคือหนีไม่ออกเลยแหละนะครับ
อืม
อ่าอันนี้คือภาพใหญ่คราวนี้ผมกลับมาดูว่าแล้วเมื่อวานเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับต้องบอกก่อนว่าหลายวันที่ผ่านมานั้นเนี่ย ที่ผมตามโบรกเกอร์ฝรั่งเขาเขาเขามีการคอมเมนต์ในตลาดกันจริงๆผมดูทุกวันนะแต่ว่าหลังๆมาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเขามองในเรื่องของ flow เป็นหลักก่อนหน้านั้นมองบอกว่าขายหุ้นเพราะว่ากลัวเงินเฟ้อถูกไหมกลัวดอกเบี้ยแต่ว่า flow ก็ยังกองอยู่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่แต่พอในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาเริ่มพูดถึงว่า flow แล้วว่า ตอนนี้เนี่ยเงินดอลลาร์มันวิ่งขึ้นไปหนึ่งร้อยสี่จุดแล้วนะครับ dollar index แล้วตอนนี้ค่าเงินในแต่ละประเทศเนี่ยก็เริ่มไหลลงมาเรื่อยๆอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับเริ่มไหลลงมาเรื่อยๆพอค่าเงินไหลลงมาเรื่อยๆปุ๊บคนที่ที่เป็นนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยนะครับอย่างเช่นของไทยเองเนี่ยเคยเคยแลกเปลี่ยนเป็นเงินบาทเนี่ยที่ประมาณสามสิบเอ็ดบาทวันนี้สามสิบสี่บาทกว่าเขาขาดทุนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
กับอัตราแลกเปลี่ยนเขาก็ต้องต้องทำไงคุณต้องขาย asset ที่เป็นเป็นตัวตัว asset ที่เป็นเงินบาทออกก่อนแล้วก็กลับไปซื้อดอลลาร์เหมือนเดิม ประเทศอื่นๆก็ทำลักษณะเดียวกันอินโดฟิลิปปินส์ก็จะเดินลักษณะเดียวกันเพราะเนี่ยมันก็ในในภูมิภาคเอเชียทั้งหมดก็เลยขายหุ้นกันขายสินทรัพย์ต่างๆนานาของไทยเองนั้นเนี่ยก็ยังดีนะครับที่บอนด์เนี่ยขายไปแล้วมีหยุดบ้าง นะครับหุ้นเนี่ยก็ยังคงมีการซื้อๆขายๆบ้างนะครับก็ก็จะประมาณนั้นแต่ว่า net sell เริ่มเห็นมาแล้วห้าวันติดต่อกันนะครับไม่ใช่ห้าวันติดต่อกัน ห้าหก วันในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมาเพราะตรงนี้เนี่ยสัญญาณตัวนี้มันคือที่ผมกำลังจะบอกว่ามันเกิดปัญหาว่า คนเริ่มมองว่า flow มันจะไหลออกเพราะว่าเงินบาทจะอ่อนคราวนี้มาดูในมุมนี้จริงๆผมได้เผอิญเราไม่ได้ออกรายการเมื่อวานแต่เราออกวันพรุ่งนี้อ่ะวันนี้ผมขออนุญาตเอาภาพนี้ที่ผมคุยเมื่อวานนี้เอามาพูดอีกทีหนึ่งก็แล้วกันว่าตอนนี้
อืม
อย่างในบลูมเบิร์กเริ่มเห็นว่าเขาเริ่มตีกันว่าตอนนี้เงินเฟ้อของไทยมันเริ่มลงนะครับล่าสุดเนี่ยคือประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเนี่ยเดี๋ยวบ่ายเนี่ยจะเป็นการรายงานตัวเลขเงินสำรองอีกรอบหนึ่งต้องดูเลยนะครับต้องดูว่าเงินสำรองตอนนี้เนี่ยของเมื่อวันเมื่อวันศุกร์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเนี่ยเงินสำรองเราอ่ะ มีอยู่ที่ประมาณ สองแสนหกพัน ล้านเหรียญสหรัฐ นะครับประมาณนี้ฮะบรรทัดนี้นะครับ
อืม ครับ
ลดลงไปถามว่าลดลงหรือเพิ่มขึ้น ลดลงครับตามเส้นเลยฮะลดลง หกเปอร์เซ็นต์ จากจากเดือนมีนาคมหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเงินสำรองเราลดลง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเราลดลงอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุอาจจะเกิดจากการ เงินโอนเงินออกหรือเกิดจากการอะไรก็ตามหลากหลายมากมายเราไม่รู้ดีเทลนะครับแต่ว่าเราเห็นก้อนก้อนมันลดลงนะครับแล้วก็ทองถามว่าทองลงไหมทองก็ลงทองลง
อืม อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ แต่การลงของทองเนี่ยมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงในเชิงราคามากกว่าเพราะทองมันจาก หนึ่งพันเก้าร้อย เหลือ หนึ่งพันแปดร้อย กว่ามันก็เลยทำให้เปอร์เซ็นต์การถืออ่ะมูลค่าทองคำลงแต่ว่าทองคำเนี่ยแบงก์ชาติยังคงถือเท่าเดิมนะครับสองร้อยสี่สิบสี่ตันเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ผลกระทบอะไร ขอให้ดูกลับมาดูภาพนี้ทีหนึ่งเวลาเวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่ค่าเงินอ่าเวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่ปริมาณเงินสำรองของประเทศลงในที่ที่เป็นที่เป็นเงินสกุลต่างประเทศมันจะมีผลต่อค่าเงินด้วย มันจะท้อนไปที่ค่าเงินด้วยค่าเงินเราก็จะออก
อืม
นะครับนี่คือภาพเห็นไหมว่ามันตรงข้ามกันพอแล้วก็ตัวเลขนี้ถ้าเกิดไปดูในอดีตก็จะเป็นลักษณะเดียวกันดูภาพเดียวกันนะ foreign currency คือเส้นล่างนี้เมื่อไหร่ก็ตาม foreign currency เนี่ยเพิ่มขึ้นเราถือเพิ่มขึ้นค่าเงินบาทจะแข็งเมื่อไหร่ก็ตามค่าเงินอ่า foreign currency reserve ที่ลงค่าเงินก็จะอ่อนนะครับซึ่งวันนี้เรากำลังเจอภาพนี้อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพอคนเริ่มเห็นเทรนด์นี้แล้วว่าเอ้ย
อืม
บาทเราอ่อนแน่ๆแล้วเอ้ยตัว reserve เราลงแล้วเริ่มลงให้เห็นแล้วมันมันสะเทือนแล้วบาทก็เริ่มไปแล้วนะครับพอไปแล้วคราวนี้แหละปัญหามันก็เริ่มมาแล้วว่าคนก็จะกลัวว่าเงินบาทเนี่ยมันจะไปที่เท่าไหร่ซึ่งผมเห็นโบรกต่างชาติเขามองกันเนี่ยนักเศรษฐศาสตร์ต่างชาติมองเนี่ยประมาณสามสิบห้าบาทกว่าๆกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ทำให้ฝรั่งเองอาจจะต้องถึงจุดที่เป็น
อืม อืม
trigger ในการที่เขาต้องขายหุ้นแล้วนะครับซึ่งเขาขายมาตั้งแต่ขึ้นเกินสามสี่ก็เริ่มขายแล้วล่ะนะครับก็ก็อะไรเป็นอะไรที่น่ากลัวแล้วก็เรื่องของ forward position เนี่ยเราจะเห็นว่าเริ่มเพิ่มขึ้นด้วยนะครับดูตัวเลขนิดนึงนะครับเมื่อไหร่ก็ตามเราเริ่มเห็น net forward position ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะมีผลต่อต่อต่อค่าเงินด้วยเช่นกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
อืม
ก็จะไปลักษณะเดียวกันก็ต้องระวังกันนิดนึงเหมือนกันนะครับ
อืม
อันนี้เป็นเป็นมุมมองเพิ่มเติมครับว่าเป็นการตอบว่าทำไม ในเมื่อวานนี้ทำไมหุ้นเนี่ยมันถึงลงค่อนข้างแรงเพราะว่าต่างชาติเริ่มเริ่มกลัวแล้วเริ่มกลัวว่าค่าเงินของประเทศที่ตัวเองไปลงทุนเนี่ยมันจะอ่อนค่าลงเขาก็เทกระจาดออกเลยก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่ไม่ได้มีอะไรที่แรงขนาดนี้แต่ว่า สองสามวันนี้ค่อนข้างแรงครับโดยเฉพาะยิ่งเมื่อวานเนี่ยแรงเกือบทุกตลาดเลยนะครับผมว่าการการเทกระจาดในในตลาดที่เป็นคริปโตเนี่ยผมว่าเป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้เงินเนี่ยมันถูก drain ออกจากตลาดหุ้นหรือตลาดสินทรัพย์ทางการเงินอื่นๆกันนะครับนี่แหละเป็นการมุมมองของตลาดในตอนนี้ถามว่า แล้วแบบนี้เนี่ยมันจะลงไปที่เท่าไหร่ นะครับแล้วแบบนี้จะลงไปที่เท่าไหร่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดดูจาก รูปทรงเนี่ยวันนี้ตลาดอาจมี rebound แต่ว่า rebound แล้วผมยังมองว่าเป็นเป็น dead cat bounce อยู่คือ rebound แล้ว rebound แล้วลงต่อนะครับ
อืม
ก็เรามอง support ไว้จุดแรกประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเกิดบอกว่ามีคนถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดเลวร้ายที่สุดเนี่ยมันจะขนาดไหนเลวร้ายนะครับไม่ไม่จะบอกว่าจะถึงนะ เลวร้ายที่สุดอยากไปตั้งรอที่ไหนเนี่ยผมลองคำนวณจากประมาณการกำไรตลาดของผมเองก็แล้วกันว่าถ้าเกิดในแง่ของเลวร้ายเนี่ยกำไรจากที่เราเคยประมาณการปีนี้ว่าเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันกลายเป็นติดลบ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวดัชนีเองเนี่ยเราคูณด้วย พี อี มาสิบแปด เท่าเนี่ยมันจะลงไปเหลือประมาณสักอาจจะมีจุดต่ำสุดที่ประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นี่คือแย่ที่สุดที่ที่เราพอมองเห็นนะแต่แย่สุดตรงนี้นี่ไม่ไม่ได้รวมกรณีสงครามโลกนะสงครามโลกนั้นคือทุกอย่างมันจะเทหมดนะมันอะไรก็เอาไม่อยู่แต่คิดบนเคสปัจจุบันนะครับที่มันเป็นแบบนี้อึมครึมแบบนี้มันอาจจะลงไปถึงพูดง่ายมีโอกาสยังมีรูมที่ดัชนีจะต่ำกว่า
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย อยู่
อืม
นะครับก็ถามว่าจะหลุดไหมจากตรงนี้จะหลุดไปแค่ไหนผมพูดตรงๆว่าสำหรับผมเองเนี่ย ผมตอบแทบจะไม่ได้เลย ผมได้แค่ไปลากเส้นรอไว้ว่าถ้าอย่างนี้จะประมาณนี้ถ้าอย่างนั้นประมาณนี้นะครับก็ก็จะลากเส้นตรงนั้นให้เฉยนะครับผมว่ามันอยู่ที่สามท่านนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นคุณคุณปูตินคุณพาวเวล
อืม ครับ อืม
หรือคุณสีจิ้นผิงอ่ะสามท่านเนี้ยจะมีใครที่จะออกมาทำดีกับตลาดบ้างนะครับถ้าเกิดเขาทำดีเมื่อไหร่เนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งคุณปูตินเนี่ยมันจะทำให้ตลาดนั้นมีการวกกลับแต่ว่าวันนี้สัญญาณตรงนั้นเนี่ยมันยังไม่เห็นเท่าไหร่ วันนี้อาจจะมี rebound แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าตลาดหุ้นเนี่ยจะเป็น V shape กลับขึ้นไปนะครับนี่คือสถานการณ์ตลาดที่เป็นอยู่ปัจจุบันยังมีความเสี่ยงขาลงอยู่นะครับแล้วก็
กลับ
ผมพูดถึงตลาดประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูกันว่าอะไรมันเสี่ยง
กลับ อ่าโอเคโอเคเพราะ
ในเรื่องของตัวหุ้น
เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเอาวันนี้ก่อนเอาให้สรุปว่าวันนี้เนี่ยเราควรจะทำกันอย่างไรเพราะวันนี้
นะครับ
rebound ถูกไหม แต่ว่าการ
ถูกครับ
rebound วันนี้ที่ที่ผมดูคร่าวๆนี่น่าจะ rebound เยอะอยู่เหมือนกันนะพี่มงคลนะ ขึ้นมาแล้วแหละหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง
ครับ
ขึ้นมาประมาณสักเจ็ดจุดตอนนี้ตลาดเปิดขึ้นมาแล้วเหรอเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอเค
พอมันขึ้นมาแบบนี้เนี่ยจุดไหนควรที่จะ เทขายทำกำไรถึงเงินสดมาบ้างไหมหรือยังไงฮะ หรือ
คือคือวันนี้ทุกคนเนี่ย
อืม
ซื้อเก็บ ไม่ใช่ ซื้อเก็บผมว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ เพราะว่าความเสี่ยงระหว่างขึ้นกับลงนั้นเนี่ยความเสี่ยงลงยังมีเยอะกว่า ซื้อเก็บยังไม่ได้ ทุกคนต้องปรับสภาพตัวเองไปเป็นเล่นเก็งกำไรหรือไม่ก็ต้องทนถือ มันมีอยู่สองแบบนะคือทนถือคือติดมาแล้วทนถือไม่ต้องทำอะไรแล้วกับการที่เล่นเก็งกำไรช่วงสั้น
อืม
การเก็งกำไรช่วงสั้นนั้นเนี่ยผมมองว่าถามว่าวันนี้เช้านี้เปิดบวกสิบจุด แล้วมันจะเป็นสิบห้าจุดหรือยี่สิบจุดไหมผมเชื่อว่าไม่ สังเกตดีๆนะครับหลายวันที่ผ่านมาหุ้นเปิดบวกแต่ปิดลบ เปิดบวกแต่ปิดลบ
อ่า
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมยังมองว่า ขึ้นไปเนี่ยคนเก็งกำไรก็ยังต้องขาย แล้วยังเป็นตลาดสำหรับคนที่เป็น day trade อยู่ ลงมาซื้อขึ้นไปขายนะครับ จะเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับสำหรับคนที่เป็นเล่นกลางยาวอะไรเนี่ย ผมว่าตลาดยังไม่ค่อยเหมาะกับการเสี่ยง
อืม
ยังไม่ไม่ค่อยคุ้มกับการเสี่ยงเท่าไหร่ นะครับยังไม่ค่อยคุ้มการเสี่ยงเท่าไหร่
กลับ กลับจุดสำคัญ
แล้วก็
อ่า
pattern หนึ่งที่ผมดูไว้เนี่ย คือตอนนั้นเนี่ยจำได้ไหมครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันเคยมีการดีดกลับมีแท่งเขียวยาวๆอยู่วันหนึ่งคือวันที่
ค่ะ
สิบ พฤษภาคม วันนั้นหลายมันเป็นจุดที่trigger
กลับ
หลายอย่างเหมือนกันลงมา support จุดนู้นจุดนี้หมด แต่ว่าผมพูดว่า ตลาดจะเป็น V shape มันต้องขึ้นอย่างน้อย สองถึงสาม วันติดต่อกัน ไม่งั้นมันจะกลายเป็น dead cat bounce วันนี้ฟอร์มมันบอกมาแล้วว่ามันคือ dead cat bounce ถ้ามันเป็น dead cat bounce จริงๆ
อืม
อย่างที่คิดเนี่ย มันจะลงได้ไปหา หนึ่งห้าห้าศูนย์เลยแหละนะครับประมาณนั้นนะครับ
อืม อ่านะฮะ
มันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดีใจว่าตลาดหุ้นวกกลับ ให้ให้ให้ประมาณไว้ก่อนว่ามันอาจจะแค่rebound นะครับ เพื่อเพื่อความปลอดภัยของตัวเองครับ
อืม กลับผมอ่ะคุณผู้ชมก็จะได้เห็นภาพทีนี้ไปหุ้นหุ้นที่แบบว่าเราจะคุยกันหน่อยนึงมีตัวไหนยังไงที่ที่เราจะพอ
อืม ที่ ที่นำมาฝากในวันนี้ค่ะ
เก็บได้บ้าง <laughs> ตอนขาลงอาจจะทยอยก็ได้หรือจะยังไงก็ได้เชิญฮะ
จริงๆตอนนี้ผมเล็งไว้หุ้นอยู่หลายตัวจริงๆพอเผื่อผมตาเป็นบวกผมยังไม่เห็นนะว่ามันตัวไหนบวกนะครับ แต่ว่าหุ้นวันนี้ที่เราเราเอามาเน้นให้กับนักลงทุนเนี่ย จริงๆพอร์ตเราอ่ะของ KTBST เองวันนี้ก็เราถือเงินสดเนี่ยสักประมาณครึ่งหนึ่งอะนะครับเราเราพยายามจะสู้กับตลาดมาระยะหนึ่ง
อืม
สู้ก็ชนะ ส่วนใหญ่เราชนะโชคค่อนข้างโชคดีครับว่าโชคดีก็แล้วเพราะเราเลือกหุ้นที่ไม่อิงตลาดมันชนะอยู่ แต่ก็มีเสียอย่างเมื่อวาน ยี่สิบแปด จุดยังไงก็เสียอยู่แล้วนะครับ
อืม
คราวนี้เนี่ยถามว่าวิธีคิดของเราเนี่ยเราเลือกตัวไหน ผมผมดูไว้สองตัว แต่ว่าตัวที่เราเขียนจริงๆใน paper เราไปเน้นเนี่ยคือ InTouch ผมมอง InTouch ไว้ตัวนี้เพราะว่าเหตุผลที่เรามอง InTouch เนี่ยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า นะดู เหตุผลที่เรามอง InTouch นะครับเพราะว่าหนึ่ง InTouch เนี่ยอย่างน้อยก็คือมี Gulf Energy เข้าไปถือหุ้น นะครับเข้าไปถือหุ้นแล้วก็จุดที่เรามอง InTouch คือว่าเขามีมันมีเขามี Advance อยู่ในมือเขามีไทยคมอยู่ในมือ ซึ่งทั้งสองตัวนี้นะมันเริ่มมีโปรเจกต์มีอะไรอยู่ในมือ แล้วก็ปันผล Dividend Yield เองก็ สี่เปอร์เซ็นต์ up ผมเชื่อว่าตัวนี้ราคาหุ้นเนี่ยน่าจะแข็งแกร่งได้ คือใช้เป็นที่พักเงินด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ในแง่ InTouch เองนั้นยังมีโปรเจกต์อะไรดีๆ ของตัว Gulf ที่จะมาเสียบเข้าไปด้วย ส่วนกรณีที่ในเรื่องของตัว ตัว InTouch เองมีการ Gulf มีการแจ้งในเรื่องของตัวกรรมการของตัวบริษัทที่ลงทุนของสองท่านนะนะกรรมการที่ถืออยู่ใน กรรมการที่เป็นผู้บริหารของ Gulf Energy สองท่านที่อยู่ในอินทัชแล้วถอนออกไปเนี่ย
อ่า อ่าคุณสารัตน์กับคุณยุพาพิน
ผมมองว่าไม่ได้กระทบอะไรกับ
อืมครับ
ไม่ได้กระทบอะไรกับพื้นฐานหรอกครับผมว่าไม่ได้กระทบอะไรเลยเพราะกัลฟ์ก็ยังถือหุ้นเหมือนเดิมนั้นตรงนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดจะเอา safe ในแง่ของตัวหุ้นเนี่ยผมว่า InTouch เนี่ยน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ที่น่าจะมีความปลอดภัยอีกตัวหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วเป็นตัวเบอร์เบอร์สองหรือเป็นตัวรองกันแล้วกันคือตัวโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับผมมองว่าบำรุงราษฎร์เองตอนนี้นอกจากเป็นตัวที่ฝรั่งซื้อค่อนข้างจะเยอะนะครับเป็นเบอร์หนึ่งตั้งแต่ต้นเดือนเป็นต้นมาอะไรเนี่ย ผมว่าการเปิดเมืองเป็นตัวช่วยเขานะครับซึ่งจริงๆแล้วคนอยากจะเล่น บี ดี เอ็ม เอ็กซ์ ก็ได้หรือ บี เอช ก็ได้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมเลือก บี เอช ขึ้นมาให้นะครับก็ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งครับสำหรับการเล่นในในมุมที่ปลอดภัยสำหรับตัวหุ้นในตลาดแบบนี้นะครับ
ครับผมอ่ะพี่มงคลช่วยดูแนวรับแนวต้านให้ผมหน่อยเหลือเวลานาทีสุดท้ายครับ
อืม
อ่า InTouch นะครับ ทำไมไม่เห็น
อินทัชตอนนี้กระแส แอดวานซ์ขานทูดีแท็กแรงไงแกก็คงบอกว่าเออเออเออเดี๋ยว หลบก่อนหลบก่อน
InTouch เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยราคานั่งอยู่เฉยๆเนี่ยนะประมาณผมว่าจุดเข้าซื้อก็ประมาณนี้แหละครับแล้วก็ถ้ามองเป้าสั้นก็คือประมาณเจ็ดสิบสองบาทห้าสิบตัวนี้นะถ้าเป็นเป้าสั้นของ
ครับ
InTouch นะครับส่วนตัวอีกตัวนึงคือ บี เอช นะครับ บี เอช เนี่ยก็นะครับราคาวันนี้ก็เปิดเปิดกระโดดไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นแท่งแดงๆเนี่ยผมว่าจุดเข้าซื้อของของ ของตัว ตัวตัว บี เอช เองนั้นเนี่ยนะครับก็เรามองไว้ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทจุดเข้าซื้อนะครับแล้วก็เป้าสั้นเนี่ยก็อยู่ประมาณประมาณสักหกสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
ครับผม
นะครับนี่คือตัว บี เอช นะครับ
เอาล่ะ
ก็จะส่งประมาณนี้นะฮะแล้วก็บางคนแต่บอกว่าบางคนบอกเอ้ยถ้าเกิดอยากเล่น Day Trade อะไรผมว่าแล้วแต่ฮะจะเล่น บี ดี เอ็ม เอส แล้วแต่ก็ก็ลองเลือกเอานะครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่มงคลคร
ครับสวัสัดีครับ
บ
ขอบคุณค่ะ
ครับ